สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน M นะครับ มีรถเข้าใหม่นะครับ เป็น Honda CRF สองร้อยห้าสิบ แอล นะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ ถ่ายข้างถนนนะครับ ถ่ายที่หน้าร้าน M Biker Shop นะครับผม นี่ครับแวะเข้ามาดูกันได้นะครับผมพระรามสองซอยหกสิบเก้า นะครับ CRF คันนี้เป็นปี สิบเจ็ด นะครับ รถสภาพสวยมากของแต่งพร้อมเลยครับผม พร้อมขี่พร้อมออกทริปนะครับ ตัวรถเป็นสียอดฮิตของ Honda นะครับ รถสภาพใหม่มาก เลขไมล์ แปดพัน โลนิดๆ อ่ะ เดี๋ยวดูกันเลยดีกว่า นะครับ ดูเลขไมล์แล้วก็สตาร์ทกันเลย อ่า เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับผม นะครับ นี่ครับ รถสวยจริงๆครับคันนี้ แวะเข้ามาดูกันนะครับพระรามสองซอยหกสิบเก้า search M Biker Shop เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แวะเข้ามาดูนะครับ ทางเราไปไฟแนนซ์บริการนะครับ บางรุ่นจัดได้ บางรุ่นจัดไม่ได้ โทรมาสอบถามมานัดหมายก่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ CRF คันนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ จากร้าน M ครับ